นีออนถือว่าส่วนน้อย1%
อันนี้ออนพลังอ่อนนะ
พลังแรง
พลัง
ไอเนี่ยดูอย่างเลน่ามาก็คือดูดเลือดบลายใช่ป่ะแต่นีออนนี่มันคือปล่อยสายฟ้ายิงออกมาเลย
อืม
ใน movie ก็เลยโดนขังอยู่ในห้องอ่ะห้องที่เศษพาไปอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะโดนคนอื่นเหรอแล้วทำไมอ่ะมันเป็นคนไม่ดีเหรอ
มันโหดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันพลังมันเกิดคุมไม่ได้อะไรเงี้ย
ไปดาวสไปดาวสไปดาวแล้วโอเคสไปดาวแล้ว
โอ้โห
ทีมเดิม
ใช่
เฮ้ยโคตรเท่อะ
มีนะห้องน้ำไอห้องครัวเออห้องน้ำถูกแล้ว
โอ้ยเมาไม่ไป
เมาตาย
เลยน่ายืนตรงนั้นโหดมาก อีก็โหด
แม่งมาดันสูงเลยอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว
จบแล้ว
วันนี้วันอะไรนะพฤหัสยังไม่เสาร์อาทิตย์เลย
มาแชลดีกว่า
เราจะแพ้คนชื่อจอแจงซีรัปพายแอปเปิลอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> กูเอง
เดี๋ยวออก็อยู่ตรงแถวๆนี้ก่อนนะจนกว่ากูจะเสร็จอ่ะ
อืม
อ๋อด้วยละกันใครวิ่ง
ออกจากไหน
หมอกจาก
หมอสองรอบ
มีเหมือนเดิม
ตรงไปนี่
สวย
พิษ
ห้องนี้โดนพิษ
เสร็จยังวะ
เสร็จ
ไปทางขวาไป
เอาเชี่ย
โอ้ยวิ่งทะลุไปเลยเหรอไปไม่ได้นะปวดจะตาย
อาร์วาง
Reloading. Spikes down.
เฮ้ยเพี้ย
ไอพิษไปไหนวะข้างบน
ข้างบนข้างบนไปอู่ข้างหลัง
ตรงนี้หนึ่งระเบียงหนึ่ง
หลังกูดูสกาย
One enemy remaining.
สวย
อยากขึ้นไปเอามาแชล
เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรวะสกายอ่ะ
สเปค
อ๋อ
จะเริ่มตามใหม่แล้วสะดุ้งอีกแค่นั้น2 วิ
ยังเลยเมื่อกี้มัน
โอ้ยต้องวิ่งเร็วว่ะ
หมายถึงว่าจริง
โอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มีรอยเท้าด้วยปะเฮ้ยเร็วแล้วเนี่ยยิง
เสียงวิ่งไหม
ยิงไม่ทันเนี่ย
วิ่งเร็วมาก
ไม่รู้ทำ
คิดว่าจัดมันจะเอ้ยคิดว่าไวเปอร์จะตายนั่นไงเฮ้ยโหพี่อาร์โทษว่ะ
เหมือนเดิมโง่โง่
บอกแล้วเล่นดูแล้วเถอะ
ไป
เดี๋ยว
ปิงไม่อยู่
พี่ก้อง
เอาปิกก่อนแล้วกัน
กดจะบาย
อาร์ตวาระเบิด
Placing sentry. Placing swarm grenade.
สวย
Placing alarm bot. Ah, turret down.
One enemy remaining.
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังเข้าหลัง
สกายหลังตัวสุดท้าย
หลัง
สกายมันชอบเดิน
เอ้าเฮียกูนึกว่าตาย โอ้หยุดยิงเฉยเลย
เก็บปืนเร็ว
เอาอันไหนดี
เอาไหนดีวะ
ปอนปอนยืน
ดีอยู่แล้ว
ยืนงง โยน Spectre มา
เอาโยน Spectre มา
ได้ขอมา
เห็นเวลา Killjoy โหด
ของแพงเลยนะ
ไอ้กล้องมันกดได้เรื่อยๆอะ skill เนี้ย skill วิ่งอะ
มันยังไม่ออกจากฐานไง
มันยังไม่ออกจากฐานกดค้างได้
ทีมปืนใหญ่นะครับ
มันคือวิ่งเร็วกว่าคนอื่นปะ
นิดเดียว
นิดนึง
นิดเดียว
เออกล้องมันคือวิ่งเร็วกว่าคนอื่นปะ เอ้ากูจะวิ่งกดวิ่งทำไมวะ
เลน่าอยู่ทางไกล
หมอก
Turret out.
มันรู้เลย
อาร์ตวาง
Placing alarm bot.
ปลายทางมี
Found them. Initiated.
โอ้ย
Spikes down.
อ่า
Placing swarm grenade.
ทางนั้นไม่ดีว่ะพี่ก้อง
Swarm grenade out.
ต้องไม่ให้เห็นข้างบนดีกว่า
ต้องเฉียงเฉียง
เออ
Turret
ข้างหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
เลน่าอยู่ข้างบน
เฉยเฉยเฉย
เฮ้ยห้องเล็กห้องเล็ก
Last player
เออกูโดนแฟดปะ
แก้มันแก้แล้วแก้ระเบิดแล้ว
ทันไหมวะเอาทันออกมันหมด
ทันไม่ทัน
ออกคนอื่นในนี่
ใช่คนอื่นมันกดอยู่
Hi. Fight's not over, you know.
โอ้ย
โอ้ยวายแล้ว
โอ้ยเล่นยาก
เห็นไหมเห็นไหม
เล่นยากอะไรก็
คือมันไม่มี
วิ่งไงวิ่งเร็ว
เห็นไหม
วิ่งออกไปเลย
เห็นไหม สตันก็อะไรก็ไม่รู้
ๆก็ถือว่าเล่น เป็นตัวที่ วิ่งเร็วอ่ะวิ่งแบบเดินไปฐานแค่นั้นอ่ะพอละ
เดี๋ยว
จะพูดอะไรนี่จะพูดอะไร
<laughs>
ตอนแรกกูนึกว่ามึงจะบอกว่าก็วิ่งเร็วมึงก็วิ่งยิง
ก็วิ่งไปถามเอา
เดี๋ยวขวดต้องยิงไปก่อนนะ
Turret out.
ยิงไปก่อนคือ
ที่มีแต่อันติ แบบหนึ่งรอเซต
Alarm bot out.
กินหมด
อื ม
I've got your trail.
เฮ้ยข้างหลัง
ห้องเล็ก
มาได้ไง วะ
Last player standing.
ครับ
หรือว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้มันโดนสตันพี่ก้องหรือเปล่าวะ แสดงว่ามันน่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
เจ็ดโดนไป130
ไม่ไปไม่ไปแล้ว
<laughs> ไม่ไหวหรอก
เฮ้ย
ดูเลย
ไอ้มันมองฟ้า
อืม
บนฟ้า
<laughs>
พี่ว่าพี่เข้าจากกลางดีกว่าแล้วตัด
อืม
เป็นเส้นแนวนอนดีกว่าเออ
ผมว่าไปใช้ตรงกลางดีกว่าเออ
อันตีเหรอ
ไม่ไม่
skill พอ skill ไฟฟ้า
ไอ้ skill ไฟฟ้าสองข้างทางอะนะ
อืม
อืม
อ๋อนั่นคือทำ skill ธรรมดาเหรอ
คือธรรมดา
ใช่
คือ skill เท่ว่ะ
Go, go, go!
ไฟฟ้าสองข้างทาง
ให้ได้เลย
เจ็ด
Take this! Placing sentry. Reloading. Take this! Coming through! Gotta go!
เกือบ
เฮ้ย
โอ้
Spikes down.
โอ้โห มึงยืนอยู่ตรงตุ๊กตากูเลยหน้าห้องน้ำหนึ่งตัว
ตอนตีดิ
เจอหน้า
Last player standing.
โอ้โห อืมเบาไปหน่อย โอ้โหจัดระยะไกล
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
มีบีเราต้องไปบีไหมหรือว่าไม่ต้องอ่ะ
อีมันมีไอ้นู่นอยู่
จำเอ
นะลองเปลี่ยนไปเข้าทางนี้แล้วกัน
อ๋อ ย้ำเอจนกว่าจะได้
โอ้จะชนะ
2-4เอง ทีมป้องกันมันกันได้ไง
I'll show them. Lintik kayo.
Ah! Enemy A.
โอ้ยเฮ้ยกูเหลือ9
Watch out! Reloading.
เอ้าอ๋อเป็นแดดไป
Placing sentry. Watch out! This way! Placing swarm grenade. Reloading. Swarm grenade out.
You want to play? Let's play.
Initiated.
ข้างหลังเข้าหลังเข้าขวด
เอาเข้าตะไคร้
เอ้ย
โอ้
That's done.
ระเบียงหนึ่ง
กูนึกว่าวางแล้ว
ยังแม่งเมื่อกี้ทางแม่งเปิด อ้าไม่น่ามองเลย <laughs> ลืม
<laughs>
เฮ้ย
ดู Facebook ก่อนด้วย
เอ๊
I'm over them.
ยาว
ไม่ดี
เหมือนเดิม ลองไปเข้าห้องเล็กมั่งปะ
ไม่กวนตีเลยรอบนี้
ไอ้ปกติก็มีห้องเล็กนี่
อืม
Reloading.
นั่นแหละ
Reloading. Take this. Reloading. Reloading. Take this. Ah! Coming through. Turret out.
โอ้ยระเบียง
Get out of my way.
พินหมดพินหมด
Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
เอา
Last player standing.
ตายแล้ว
One enemy remaining.
ไอ้กายชอบด้านหลัง
เนี่ยป้อมยิงแล้ว
หลังมาจริงด้วย
ไม่มีระเบิดแล้วนี่ก็
มีอยู่ลูกหนึ่ง
อันตีเลยแลกกัน
อ๋อโอเค เดี๋ยวที่ว่ามันจะหลอกเปล่า
Swarm grenade out.
ไม่ยังไม่ได้ defuse เลย
เดี๋ยวมันยิง
จอด
เออไม่ทันว่ะ
เจ็บใจ
พี่อาร์ตลองไอเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอะ
ดึงเวลาเดินดึงเป้าขึ้นมาสูงๆกว่าแบบนี้หน่อยดิ
เออ
เหมือนเป้าพี่อาร์ตจะแบบอยู่ประมาณพุงอะ อยู่กลางตัว เวลาเดินอะ
นี่พุงเหรอ
แต่ว่าไม่แต่ว่าพอแลยิงแล้วก็ปล่อยเลยไง
อ๋อ ไม่
ปล่อยเสย
อ๋อ ไม่ ไม่ต้องไม่หัวนัดแรกเหรอ
ก็คือฝั่งถ้าฝั่งนู้นไม่หัวเราก็ฆ่าได้
ได้
จะได้ ไม่ได้มันมี คน
อ้า
คิดอย่างนั้นด้วยเหรอ
A.
โอ้โห
กูยังไม่ทัน set up
ลองเลิกหลัง
Spike down A. Last player standing.
มา
Flawless.
โอเค
เหมือนทุกคนเป็นอะไรกันหมด ใจเย็น
ร้อยตัวละร้อยไม่ตาย
ไปบีดีกว่ายอมแพ้
เออบีบีก็ได้บีก็ได้
เหมือนทุกคนเสียความสุขุมเยือกเย็น เดี๋ยวให้พี่กองวิ่งเข้าไปก่อน
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งเร็วไง
ก็ค่อยเดินไปไหม
ตัววิ่งอ่ะ
เรียกว่าตัววิ่งเลยเหรอ เอ้ย
นานเห็นปะ
เออ
Watch out! This way! Turret out.
โอ้ยโอ้โหนัดเดียวเลย
โอ้ย
Spikes down.
มันจะมาข้างหลัง
พิดหมดพิดหมด
Last player standing.
อืม
มา อยู่ในท่อว่ะกูวางว่ะ
เอา
ระเบิดไป
save ได้มันแก้อยู่
They don't have a single life worth saving.
ไปบีดีกว่า ว่าเมื่อกี้สวยละ
เมื่อกี้กำลังปิด ทางซ้ายให้ขวดโดนเลย
อืม
เพิ่งลูบแขนตัวเองหนึ่งที
ลูกแค่
แต่แชมเบอร์วะยิงขวด
ใช่ ในท่ออะ
มันซัดขวดไอ้ยพี่กองเลย
โอ้โหโยนไม่ข้าม
สวยงามพี่
Spike down B.
สองตัว UA
แต่ A หรือ B ทางกูมี Chamber
มีเจ็ตอีกนะปิก
เอาอุ้ยเจ็ตแม่ง
เจ็ตข้างหลัง B B B ไป B เลยกล้องเจ็ตข้างหลังไอ้โอ้โหเจ็ตข้างหลังน้อง
อยู่ระวังเจ็ตข้างหลังนะรีบหลบ
Last player standing.
โอ้โหโปแปะ
Spike down B.
Toxins going up. I have the spike. Toxin screen down.
เอารอกันแล้วกันนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งตรงแท่นเลยเหรอเอาไม่ใช่
เออ
Last round before the switch.
เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
รู้ดี
เดินมาจากทาง
เดินข้างหลังไง
หมายถึงว่า
อาจจะอยู่ประชิด
มันนะ
ประชิดหมอกอยู่แล้ววะ
น่าจะเดิน
เออว่ะ
จากท่อนั่นแหละหลายกาด
โอ้โหหงุดหงิดหงุดหงิด
จริง
จริงแชมเบอร์มันเก่งชิบหาย
ไม่มันเรา อันนี้ต้องเหมือนที่อาร์ตบอก ทุกคนสูญเสียความสุขุม
จริงกูเห็นเป้าเขาแต่ละคนจริงนี่แบบว่า เอออะเออเออ
โอ้ยเชียว
โหดด้วย
You want to play? Let's play.
ไม่ตายว่ะจริงเรื่องเยอะ
I've got your trail.
โอ้โห
เย้ยอุ้ย
ทางกู
Spike down B. Last player
อะไรอ่ะพี่ก้อง
กล้องจีพื้น
ไอ้โดนนิดนึง
ใช่แต่ว่ามันโดนพื้นซะเยอะ
แรงไว้นั่นนะ
เมื่อกี้10
โดนกี่ทีตายอ่ะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
โดน
พี่โอ้ไม่นะไม่นะ
ไม่โดนเลย
โอ้ยโดน
บีไฮ
Switching sides.
แม่งโหดชิบหาย
มาถึงตาเรากัน
เราการเก็บคะแนนเลย
วันอะไรวะเนี่ยฮะทำไมมันแข็งจังวะ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ใช่
อ๋อช่วงนี้มีแข่งไง
ไม่ใช่มันเป็นเพราะว่า ทุกคน สูญเสีย
สูญเสียความสุขุมไปกูเห็นแต่ละคนยิงแบบเออ
แต่ละ
โหด
แบบเมาส์เหมือนเด็กโจะเล่นใหม่
โหดจริง
กูยังวางเมาส์มั่วๆอยู่เลยเนี่ย
จริง
วิ่งวิ่งเลย
ผมว่าเลน่ากับเจสมันโหดมากเลยนะ
ไม่กูว่ามันก็ธรรมดานะปกติ
พี่เดินไปแบบพี่เดินออกมาคนสุดท้ายใช่ปะล่ะทุกคนดูแบบแปลกๆๆแล้วก็ยืนแบบออกันเป็นหน้ากระดานอะตอนพี่เดินออกมาจากเออะ
แปลกๆจริง แล้วก็ตายเลย
เงียบ
พี่กองวิ่งเลย
เข้าห้องเล็กไปแล้วเอ้ยโอ้โห โอ้โหสามตัวตรงนั้นอะ
Bot coming back.
Spike down A.
เลน่าทางขวาห้องเล็ก
เย้ย
จอจัง
ดอก <laughs> ทุกคนเสียความเยือกเย็น
ยากนี่ขนาดเรายืนอยู่เฉยๆอยู่กับที่นะ เห็นไหม แต่เราไม่ได้เดินไปไหนเลยแม่ง ยิง อยู่บนเนี้ยแม่งยิงโป๊ะหัวแตก
เราต้องเหนือความคาดหมายอย่าไปยืนเฉย
ยิงเฉย
Quick peeks now.
ๆออกไปลั่นมาเลยนะพี่กอง
เดี๋ยวประกาศด่านสุดท้ายกู
พี่เลิกเลิก
บาร์
มันเข้าแล้ว
Spike down A.
เอ้ยห้องเล็กเอ้ยห้องน้ำ
อืม
เอ
ใครเล็กอยู่ข้างหลังห้องน้ำอ่ะโอเค
Spike planted. One enemy remaining.
สกายตัวท้าย
หมดหมด
เฮ้ยโหพวกเราเข้าจากทุกทาง
ปืนอะไรบ้างมีอะไร
Flawless.
ไม่ตายเลย
ไม่ตายเลย
What did they expect?
ยังไม่ได้ยิงเลย
แค่นั้นแหละ มัน
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ยิงสกายไป115
เยี่ยม
ลุ้นชิบหาย
ปอกมาเลยเหรอยิงไป67เอง
เหมือนเดิมเลยว่ะพี่ก้องกำลังดี
บีโดนแน่ตอนเนี้ย
กำลังดีแล้ว มึงคิดไหมว่ากูเจออะไร ใน site เนี่ย
บีโดนแน่
ไงกูไปตุ๋ยสองตัว
กูไปตุ๋ย
ตุ๋ย
โดนแน่
ถ้ากูไปตุ๋ยแล้วกูจะ กำแพงหน้าต่างเพื่ออะไร
อย่ามีเสีย
Reloading.
นั่นไง
สองตัว
กลับไป
ต่อไปดาว
กลับมาอาร์ต
กลับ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 
เข้าข้าง
กด standby อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันเข้าหน้าต่างแล้ว
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. What?
สวยเลยหน้าตาย โอ้ย
Spike down B.
เอาจริง ตายอยู่ข้างบน
สองคนอยู่ข้างบนในรู
One enemy remaining.
ซ้ายอ่ะปิ๊ก
เข้า
เข้า
ยังทิ้งย่องอยู่อีก
เฮ้ยเก็บให้กูหน่อย
เจ็บมันฮะ Spectre สองมือ
เปลี่ยนปืนพี่ก้อง
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
มัน snowball เนี่ย
เล่นแล้ว
เมื่อกี้ยัง3 คิวเลย
เฮ้ย
ยิง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้
มันรู้มุกแล้วไหม
ไม่รู้หรอก
จริงเปลี่ยนมุกเรื่อยๆเปลี่ยนมุกเรื่อย
อ่ะ
ทำเพื่ออะไร
เคลียร์
เคลียร์ว่ะมาเลิกว่ะ
เจ็ดว่ะ เจ็ดจะเข้า
ดูทางเข้าหน่อย
โอ้ย เลน่าเช
กลางกลาง
สองนัดโดนหัวสองนัดเลย
เย้ฆ่าไม่ทัน
เข้ากันยังไง
Spike planted.
วางเสร็จแล้วพี่
ไม่
ใช่
โอเคโอเค
กลางกลางอยู่ตรงกลาง
มันวางแล้วต้องฆ่ามันแงแก้ไม่ได้ สวย
ไม่
ไปสองเลย
ไม่ได้แล้ว
Last player standing. Thrifty.
50ว่ะ
Match point.
Everyone note down your observations, then let's run it again. Placing sentry.
สองแล้วอ่ะ ตาสุดท้ายแล้วนี่ไงใช้ให้หมดนะเงิน
Alarm bot out.
You want to play? Let's play.
โอ้โห
โหดไม่มองตรงกลางแล้วนะ มัน โหดมาก
กูไม่มองก็อยู่กลาง
มี หนึ่งคน
ๆมี
ห้องน้ำสอง
Bot coming back. Recalling my bot.
มีเจ็ตอีกตัวพี่ปิกเอ้ย
โอ้ย
วิ ตรงวาง
Last player standing.
มันอันตินะ
อยู่มุมนี้นี่
แต่ระเบิดอยู่กับขวด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟันลมเลยเหรอ
Win.
ไอทีมนี้มึงเป็น
สะดุ้งเลย
โอ้
กำลังเราไป
เกือบแล้ว
เราแวงว่ามีดอยู่เลยแล้วก็ไม่มีดจริงๆแล้วแม่งอยู่ใกล้ไป
แม่งมึงรู้มีดตลอดเลยนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ให้มันรู้ว่ะ
เออ
ไม่มันไม่ได้รู้มันแค่กระโดดสปอต
คือขวดอะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเพราะขวดไปกำลังฆ่าอีสองตัวนั้นอยู่ ผมก็เลย